สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ด่วน ผู้กำกับโจ้ โทษประหารสถานเดียว อัยการสูงสุดสั่งฟ้องแล้ว ผู้กำกับโจ้ และพวกทุกข้อหา จากกรณีคดีพันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ และพวกรวมเจ็ดคน รุมซ้อมทรมาน ผู้ต้องหา คดียาเสพติดจนเสียชีวิต โดยพนักงานสอบสวนกองปราบได้สรุปสำนวนส่งให้อัยการพิจารณาคดีไปแล้วนั้น ล่าสุด สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ ที่กองปราบปราม ภายหลังอัยการรับมอบสำนวนคดีดังกล่าว จากทางพนักงานสอบสวนไปแล้ว เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรายงานว่าทางอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งเห็นฟ้องคดีดังกล่าวกับผู้ต้องหาทั้งหมดในทุกข้อหา นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่า จากกรณีที่อัยการพิจารณาสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดในทุกข้อหาโดยเฉพาะมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บ ห้า ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และฆ่าโดยทรมานทารุณ โหดร้าย ถือเป็นมิติใหม่ของการเอาผิดผู้ต้องหาคดีลักษณะดังกล่าว เนื่องจากฎีกาเดิมที่ผ่านมาผู้ต้องหาในคดีนี้มักถูกดำเนินคดีตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ว่าด้วยผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี แตกต่างจากมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บ ห้า ที่มีโทษประหารสถานเดียว โดยไม่มีโทษจำคุก เท่ากับว่าหากคดีถึงที่สุดแล้ว ศาลมีคำสั่งพิพากษาว่าผู้ต้องหาผิดจริง ทางพันตำรวจเอกทิติสันและพวกก็จะต้องรับโทษประหารชีวิตเพียงสถานเดียวเท่านั้น โดยภายในสัปดาห์หน้า อัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตจะยื่นฟ้องพันตำรวจเอกทิติสันและพวกต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามอัยการสูงสุดสั่งฟ้องแล้ว ผู้กำกับโจ้และพวกไม่มีจำคุกโทษประหารสถานเดียว ถือเป็นมิติใหม่ในการเอาผิดผู้ต้องหาคดีดังกล่าว โดยเฉพาะมาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า วงเล็บ ห้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก สยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ